สวัสดีค่ะงามหมดพี่น้อง ขาวจากผักเด้อพี่น้องดูนะคะ ต้นไม้ขาวไปเบิดขึ้นเดียวพี่น้อง ตกแค่วันเดียวนะคะ ขนาดนี้ โอ้ ประเทศนอร์เวย์นะคะเพื่อนๆ อากาศประมาณนี้แหละพี่น้อง0 องศาพี่น้องเอ้ย ติดลบนะคะหลังคามีแต่น้ำแข็งพี่น้องเอ้ย หลังคานะคะ หลังคานะคะเห็นนะคะ แต่บ่หนาวพี่น้องคันตกคักๆสิบ่หนาวแต่มันงามนะคะ สวยงาม อารามชามนะคะไปรับพี่สาวก่อนนะคะ ถึงแล้วถึงแล้ว อ๋อเดิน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  <laughs> ถึงแล้วนะคะคุณพี่ถึงแล้วนะคะ <laughs> โอเคเปิดแล้วค่ะ โอเคนะคะถึงแล้วนะคะบ๊ายบาย โอเคค่ะ
Hei, hei.
นั่นแหละฝนตกอากาศดีเนาะบัดมือมาหากันเข้าไป ดูนะน้องๆมาหากันมือมาหากันไหนมาตกเขาตกแน่ แล้วถ่ายวิดีโอจะหาที่ก่อน มันงามหลายนั่นแล้วอยากได้
Straight to the combo.
เดี๋ยว นะโอเคชาฮัน <laughs> บอกก่อนกูไปค้ำบูนบ่ทำไม
ไฮไฮฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ย นั่นออย
โอ้
บินดิเนาะ เองว่าค่อยแน่จะบอกไว้แต่มือขึ้นแล้วแล้วบ่ได้หายอยู่นี่ <laughs> ต้องคอยรอ
เมื่อไหร่ก็ไม่ตก
เนาะบัดมือเขามาหากันเถอะเขามีจิตใจมาหากัน แต่ว่าฝนตกมาก็มาหา
ยกเลิกแล้ว
เออ
จะเงียบ
อ่ะก็ไม่ได้ว่ากันแต่ก็คืออยากให้มามันได้ทำ
ถ้าไม่ต้มก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่มา
อ้าวก็คือหนูเข้าใจหนูว่าไม่ได้ว่านะพี่เอาไว้วันหลังก็อุ่นกินได้อีกไง ดูดิแต่ว่าก็อยากมาเห็นมาหอดแล้วก็คือนั่งกินเลยดอกสินะคิดว่านะดูนะคะสวยมาก
เยอะมาก
เดี๋ยวเนี่ยก็ทายจะหาที่ก่อนเดี๋ยวลงวิดีโออีกบากกันใบลงโดนแล้วมันงามหลายนะเลยสอนนะพี่กิน ดูสินะคะดูเบิ้งเบิ้งพี่น้องงาม งามหลายมือนี่ได้ออกข้างนอกนะคะต้นไม้ต้นไหลขาวผ่องเป็นยองใหญ่เลยนะคะ ว้ายต้นนี้ขาวไอ้เบิดขาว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 งามงามแต่คนดำดำพี่น้อง
ซักสบอยไม่ตกเยอะขนาดนี้
นี่แหละพี่กินนุ่งบอกว่าโอ๊ยบ้านพี่กินยังไงเนาะอุ้ยต้นไม้ต้นไหลหนูบอกว่าได้หลายหนู
ไม่เยอะขนาดนี้
ก็น้องก็ไม่กล้าบอกพี่ว่าพี่ขาวจากผักที่หนูบอกกล้าบอก ถ้าบอกเดี๋ยวพี่กินบอกว่าเอ้ยไม่ไปหรอกกันว่า เดี๋ยวต้นไม้ขาวไปเบิดอุ้ยล่ะพูดพี่น้องเอ้ยขาวไปเบิดเบิ้งติล่ะ สนามกีฬานะคะขาวปานนี้พี่น้องไปตะเตะบอลได้บ่หมดเจ้าว่า เพื่อพี่น้องอันนี้ถึงสนามฟุตบอลแล้วก็สนามไอ้ meeting กันนะพี่น้องกัน เวลามาเดินเล่นพี่น้องก็ยางนี่แหละมาเก็บป้าเห็ดกับป้านี่แหละพี่น้องเอ้ย
ไหนป้าเห็ด
เนี่ยป้าเห็ดมันแปนเนี่ยก็เห็ดเกิดหลายอย่างนี่เออ
ไม่ นี่นะป้าเห็ด
เนี่ยป้าเห็ดเออหลายอย่างนี่
ไม่
อะไรเห็ดอ๋อเห็ด
เห็ด เห็ดตะแตนชอบเห็ดตะตอนชอบจ้าเห็ดตะตอนชอบแล้วก็เห็ดผึ้ง
เอาแล้ว เขาไม่ค่อยมาเก็บกันเหรอ
เขาว่ามันแปนเขาบอกคือว่าจะเกิดอีกแล้ว
มันใกล้คนเขาก็ไม่ค่อยเก็บหรอกเขาก็ว่า
โอเคนะคะบ๊ายบายแค่นี้นะคะสวยแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เหมา